สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ foodtravel.tv นะคะ และก็เหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มีเมนูมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วค่ะ เป็นปลานิลนึ่งน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ก่อนอื่นไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดในเมนูนี้นะคะ เราก็จะแยกเป็น2ส่วนนะคะ เป็นส่วนของน้ำจิ้มแจ่วนะคะ กับส่วนของปลานึ่งนะคะ นี่คือส่วนของน้ำจิ้มแจ่วนะคะ จะมีพริกขี้หนูแดงนะคะ กระเทียมมะเขือเทศสีดา หอมแดงนะคะ ทั้งหมดนี้จะต้องนำไปย่างไฟนะคะ หรือไม่ก็ไปคั่วในกระทะให้มีสีแบบนี้ซะก่อนนะคะ ทีนี้ก็ตามมาด้วยเครื่องของน้ำจิ้มแจ่วจะมีเครื่องปรุงนะคะ เป็นน้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำปลา น้ำปลาร้าต้มสุก และน้ำตาลปี๊บค่ะ มาดูในส่วนของปลานึ่งนะคะ จะต้องมีปลานิลตัวโตๆแบบนี้ค่ะ ควักไส้ออกขอดเกล็ดนะคะ จากนั้นบั้งนะคะ นี่เราบั้งทั้งหมด3จุดค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ ไว้สำหรับโรยตัวปลาก่อนที่จะนึ่ง ตะไคร้ค่ะ ใบมะกรูด ข่านะคะ 3อย่างนี้ไว้ยัดไส้ตัวปลานะคะ วันนี้เรามีผักแก้มค่ะ เป็นผักกะหล่ำนะคะ แครอทค่ะ และถั่วฝักยาว ดูส่วนผสมครบแล้วนะคะ จากนี้ไปลงมือทำกันเลยค่ะ มาถึงขั้นตอนในการหมักปลานะคะ เราก็จะต้องฉีกใบมะกรูดก่อนนะคะ เพื่อความหอม ไม่เอาก้านนะคะ ทีนี้ก็แบ่งไว้สักหน่อยหนึ่งนะคะ แบ่งไว้ครึ่งหนึ่ง ยัดไส้ตัวปลานะคะ ตามด้วยข่านะคะ และตะไคร้ค่ะ อันนี้นอกจากจะช่วยเพิ่มความหอมแล้วนะคะ ยังช่วยดับกลิ่นคาวของตัวปลาด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็โรยเกลือบนตัวปลาด้วยนะคะ เพราะว่าปลาเนี่ยค่อนข้างที่จะจืดนะคะ เพราะฉะนั้นโรยเกลือสักเล็กน้อยค่ะ แต่ว่าไม่ต้องมากนะคะ ไม่งั้นจะเค็มเกินไป จากนั้นนะคะก็นำเครื่องที่เหลือนะคะ เป็นตะไคร้นะคะ วางบนตัวปลาแบบนี้ด้วยนะคะ ข่าและใบมะกรูดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำไปนึ่งพร้อมกับผักต่างๆนี่เลยค่ะ อันนี้เราก็ตั้งน้ำให้เดือดแล้วนะคะ นำปลาลงนึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วยผักค่ะ จากนี้นะคะก็ปิดฝานะคะ นึ่งทิ้งไว้นานครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ เราจะกลับมาดูตัวปลากัน แต่ระหว่างนี้เราไปทำน้ำจิ้มแจ่วกันเลยค่ะ ระหว่างที่เรารอปลานึ่งนะคะ ก็มาผสมในส่วนของน้ำจิ้มแจ่วค่ะ ใส่พริกนะคะ กระเทียม และหอมแดงค่ะ ตำ3อย่างนี้ให้เข้ากันดีก่อนนะคะ เพราะว่าตัวมะเขือเทศเนี่ยน้ำค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวตำแล้วก็จะกระเด็นนะคะ งั้นตำของแห้งก่อนค่ะ สำหรับสูตรน้ำจิ้มแจ่วสูตรนี้นะคะ รับรองว่ารสชาติเนี่ยเข้มข้นสะใจแน่ๆเลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบทานเผ็ดนะคะ ก็ รับรองว่าต้องถูกใจกับสูตรนี้แน่ๆค่ะ ต่อไปนะคะก็เติมมะเขือเทศลงไปค่ะ ทีนี้ก็ใช้สากนะคะ ค่อยๆบี้ ไม่ต้องตำแรงนะคะ เพราะว่ามะเขือเทศเนี่ยนิ่มแล้วนะคะ เพราะว่าเราไปเผาไฟมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ และน้ำปลาร้าต้มสุกค่ะ ทีนี้ก็คนนะคะ ให้เครื่องปรุงทุกอย่างเข้ากันนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่ทานปลาร้านะคะ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ จัดรสชาติก็อาจจะไม่เข้มข้นเท่าสูตรดั้งเดิมแบบนี้นะคะ แต่ก็รับประทานได้เหมือนกันค่ะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของน้ำจิ้มแจ่วค่ะ จากนี้ก็แค่รอปลาสุกเท่านั้นค่ะ ตอนนี้นะคะ ปลานิลนึ่งของเราก็สุกดีแล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลยนะคะ แล้วก็นำจัดเสิร์ฟใส่จานค่ะ นี่ต้องระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าปลาเนี่ยตอนนี้ร้อนมากเลยนะคะ ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องย้ายปลานะคะ มาใส่จานเพื่อที่จะจัดเสิร์ฟกันค่ะ วางปลาใส่จานแล้วนะคะ จากนี้ก็นำผักนะคะ มาจัดวางคู่กันค่ะ สำหรับผักแกล้มนะคะ แล้วแต่คุณผู้ชมนะคะว่าชอบทานผักชนิดไหนนะคะ ก็นำมารับประทานคู่กันได้ทั้งหมดเลยนะคะ แต่วันนี้เรามีแครอทแล้วก็ผักกะหล่ำนะคะ สีสันก็สวยดีด้วยนะคะ ตอนนี้ รวมถึงถั่วฝักยาวด้วยนะคะ เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะที่รับประกันได้ว่าเป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ แล้วก็ทานได้ไม่อ้วนด้วยนะคะ เพราะว่าไม่มีส่วนของน้ำมันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูปลานิลนึ่งกับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ หวังว่าคุณผู้ชมจะลองทำดูนะคะ และถ้ามีข้อสงสัยในการทำอาหารหรืออยากได้สูตรใดๆเพิ่มเติมนะคะ ไปพูดคุยกันได้ที่เว็บบอร์ดของ foodtravel.tv ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนกับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv ค่ะ